สวัสดีค่ะ ขวัญจาก Fusion Solution นะคะ ขวัญเจอปัญหาต่างๆ มากมายค่ะ เกี่ยวกับการประชุมออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถืออุปกรณ์เยอะ การแชร์หน้าจอนะคะ หรือว่าสถานที่แต่ละสถานที่อาจจะไม่เหมือนกัน อุปกรณ์ไม่พร้อม หรือติดขัดปัญหาเรื่องเสียง เสียงรบกวนอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ขวัญมี solution อย่างหนึ่งนะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ conference หรือว่าการประชุมออนไลน์ทางไกลค่ะ ขวัญได้มีโอกาสได้คุยกับคุณเกรซนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการประชุมออนไลน์ทางไกลค่ะ สวัสดีค่ะคุณเกรซวันนี้ขวัญอยากจะให้ demo อุปกรณ์ให้ดูนะคะ ว่าสามารถใช้งานยังไง จอยทีมยังไงบ้างค่ะ
อุปกรณ์ตัวนี้จะชื่อว่า Yealink Meeting Bar รุ่น A20 ครับลักษณะจะมีไมค์และลำโพงในตัวแล้วก็มีกล้องอยู่ตรงกลาง ซึ่ง A20 จะเหมาะกับห้องขนาดกลางที่มีประมาณ 6-10 ท่านครับ เดี๋ยวขออนุญาตแสดงการเชื่อมต่อเข้ากับ Microsoft Teams ครับ บนจอทีวีจะเป็นอันนี้ภาพจากกล้องโน้ตบุ๊กผมครับข้างล่างเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหันให้ดูอันนี้จะเป็นภาพจากกล้องของตัว Yealink Meeting Bar A20 ครับเบื้องต้นก็จะเป็นการ invite เข้าห้องประชุมแบบง่ายๆครับผม
อุปกรณ์ของตัว Yealink ค่ะมีอะไรบ้างคะในการเชื่อมต่อ
ในชุดเริ่มต้นนะครับ จะมีตัว Meeting Bar ครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว Remote Control 1ตัวครับ อันนี้เป็นชุดเริ่มต้นครับ ส่วนอุปกรณ์ที่สามารถซื้อเพิ่มได้ก็จะเป็นตัว Touch Screen ตัวนี้ครับ รุ่น CTP 18ครับผม กับตัว WPP 30ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Wireless Presentation ครับ สามารถเสียบแบบ Plug and Play เข้ากับตัวโน้ตบุ๊ก แล้วก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อแชร์สกรีนขึ้นไปยังหน้าจอหรือปลายทางได้เลยครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการ demo อุปกรณ์ทางไกลค่ะ Yealink Meeting Bar A Series ค่ะ ขวัญฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ เราจะมาแนะนำฟีเจอร์และความแตกต่างของแต่ละรุ่นกันค่ะ